ลาวปั้นข้าว มาแล้วฮะจองไปแล้ว
มีมาแล้วเนาะ
อ่าขอบคุณจ้ะ
จูมานั่งนี่อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ
อยู่ใกล้พี่
ลาโก้
ใช่น่าจะชื่อลาโก้เลย
ตอนนี้เรามากินกันแฟร์ที่
นี่ลาโก้เขาใหญ่หรือเปล่า
ลาโก้ดิ
เออลาโก้ดิเขาใหญ่ลาโกดี้ลาโกดี้
อ่า
ออกฝรั่งหน่อยลาโกดี้
นี่นี่
สำหรับคน
ลาโกดี้
สำหรับคนที่แข็งแรงก็เดินนะฮะคนที่รู้สึกว่าตัวเองอายุมากแล้วก็ขึ้นรถ
อ่า
ขึ้นรถ
ไป
แต่สำหรับตัวผมก็
เดิน
โอ้โหเดิน
ไม่ได้เอาแว่นขอแว่นในรถกัน
เมียลืมแว่นอีก
โอ้ผ่านไอร์แลนด์มาแล้วไม่น่ากลัวความการเดิน
อ่ะพด
ให้ให้นาคตไปเลย
ผ่านไอซ์แลนด์มาแล้วกลัวเหรอ
เดินดิพวกเราต้องถ่ายคลิป
เขาสาวขึ้นรถค่ะเพราะว่ามันก็เหนื่อยอยู่
เองอะลงมาไอ้ไอ้เกียดร้อยนี่ไม่ใช่ร่าง
ระดับเราเป็นไงไหม
โอ้ย
เราผ่านเราผ่านไอซ์แลนด์มาแล้ว เรื่องนี้เด็กๆ
ไอร์แลนด์แล้วเดิน
โอ้
โอ้ยชิวๆเหรอ
สบาย
ดูด้วยแล้วไงอะ
มันก็ชันแค่นี้เอง
แค่นี้แล้วไงอะ
ชันแค่นี้แหละค่ะ
อย่าอ่อนดิอาร์มอย่าอ่อน อย่าอ่อน
ชายชาติทหาร
อย่าอ่อน เรียนรอดอป่ะโอ้ยขอเดินถอยหลังขึ้นเลยได้ไหม
โอ้ดูเนี่ยเดินถอยหลังพุงยุบลงมาเยอะเลย
หอมเลย
โอ้ต้องต้องเช็คสายตาแล้ว
โอ้โหเป็นยูทูบเบอร์เลยนะ
อ่า
ทำเป็นเล่นนี่ คนข้างหลังด้วยเนี่ย เป็นยูทูบเบอร์เลยนะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
สู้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 
สบาย
วันนี้ผิดคิวครับไม่ได้เปลี่ยนรองเท้า
เออ
อ๋อ
มาแล้วผู้อาวุโสมาแล้ว
รถมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเรารอถ่ายคลิปพวกโอ้โหเฮ้ยเราชิวมากเลยเราชิวอ่ะ
อ่าดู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 ถ่ายถ่าย
ผู้อาวุโสผู้อาวุโส
โหลดภาพผมจะถ่ายผู้อาวุโส ไม่ได้เหนื่อยนะ นี่ไม่ได้หยุดพักหรืออะไรนะจะถ่ายผู้อาวุโส
ดูมันดูมันรถขึ้นยากเลย
ผู้อาวุโสผู้อาวุโส
ผู้อาวุโส
อ่าเราถ่ายผู้อาวุโสนะฮะผู้อาวุโสนะครับ ผู้อาวุโสผู้อาวุโส
ถ่ายกำแพงด้วย
กำแพงอะไทยขึ้นมาเป็นรถเนี่ยกำแพงสวย
ใช้อีก
ฝั่งนู้นก็มี
นั่งรถยังจะนั่งรถยังจะใช้อีก
เขาถ่ายเป็นวิดีโอ
เอ็มเอ็กซ์สู้
แค่นี้ก็ถึงแล้วแหมอะไรจะชีวิตจะไม่เดินกันเลยหรือไง
ก็ได้ดิที่ยังบอกว่าโอ้ยเดินมากินมาตั้งเยอะ
เออ
เดินให้มัน
เอามันออกบ้าง
หน่อย แล้วก็มีอากาศแบบมันไม่ได้ร้อนแบบกรุงเทพหรือว่าควันพิษ
ถูกต้อง แค่เนี้ย
เออได้เยอะ
อ่อนอ่อนๆนะอ้วนอะไรอ่อนๆนะ
มันลงในวิดีโอป่ะระวังลงดิระวัง
ไม่เดี๋ยวผมตัดผมตัดได้เดี๋ยวผมตัดคลิปผมตัดคลิป
ระวังเสียงลงเดี๋ยว
เคย
ผมผมผมตัดคลิปได้ผมตัดคลิปเพราะคลิปผมทำเองเดี๋ยวผมตัดคลิปคำพูดที่มันไม่ควรเข้าไปมันจะหลุดเข้าไปตัดทิ้งตัดทิ้งขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่พาคนแก่ขึ้นมา
อายุแปดสิบคือ
เดินไปข้างในต้นไม้ใหญ่มากลูกอะไรเนี่ย ลูกใหญ่มากเบาบับหรือเปล่า
โอ้โห คนนี้นี่พุทธชาติเนี่ยชัดเลยรู้หมดเลย
มันใหญ่มาก มัน
มีตาด้วยเห็นไหม
ถ้าเอานิ้วไปจิ้มมันนิ่มนะ
ต้นอะไรนะคะ
เบาบับค่ะ
เบาบับเป็นต้นไม้
ต้นมันจะนิ่มๆค่ะ
มีลูกตาด้วย
เราจะไม่เชื่ออะไรง่าย
เอานิ้วไปจิ้มดูสิมันนิ่ม
วันมา
ๆนิ่มไหม
ๆ นิ่มโป๊กเลย
บุ๋มเลยบุ๋มเลยดูเนี่ยต้นไม้บุ๋มเลยโอ้โห
นิ่มโป๊กเลย
โอ้ยโหมดแดงนะนิ้วแข็งมากเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยดูเนี่ย
ต้นมันจิ้ม
ระวังมดแดงนะหนึ่งสอง
เออไปเรียนหนังสือเล่มไหนมาฮะ
ก็เธอเอานิ้วไปจิ้มที่ต้นบ้านลูกค้า
ไปไปจิ้มดูไปไอ้ต้นนั้นเน่าแล้ว
มันทำไมมันนิ่ม
นิ่มมันไม่สามารถใหญ่ขนาดนี้ได้หรอก
ๆมันนิ่มจิ้มเข้าไปมันยวบยวบเลยค่ะ
เบาเบา
เบาบับ
โรดไปโรดพอดีมาเจอนางแบบที่นี่พอดี
นางแบบมาแล้ว
เข้าที่พักสามทุ่ม
สามทุ่มไม่อยู่เหรอลงอากาศดีด้วยเย็นด้วย เอาแล้วพูดเด็กๆไปไหนหมดอ่ะ
เราไปซื้อไวน์
อ๋อ
อาบอกให้ซื้ออ่ะ
อ๋อดีเลย
ก็อามันไม่แบ่งอะ
อ่ะไม่ยอมแบ่ง
มัน
อ่ะบอกว่าน้ำเปิ้ลอยากกินก็ไปซื้อมาเองดิ
มันมีแค่สองขวด
เออเขาบอกงี้น้ำเปิ้ลอยากกินไปซื้อมาเอง
มันมีแค่สองขวด
เขาเลยบอกว่าจำไว้
พี่อาร์มพี่อาร์มพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่พี่อาบอกอย่างเงี้ย
ใช่
อาบอกพ่อหมูถามมีกี่ขวดอาบอกมีสองขวด
แล้วอาบอกว่าถ้าน้ำเปิ้ลอยากกินด้วยน้ำเปิ้ลต้องซื้อมาเอง
ไม่ซื้อเผื่ออามด้วย
ใช่ไม่ได้พูดแค่นั้น ต้องพูดเผื่อด้วย
เดี๋ยวให้แม็กคิดว่าจริงอ่ะให้แม็กในแบบแล้ว
ให้นางแบบแม่เหรอ
ปกติเห็นแม็กก็ต้องยืนแล้วนะเนี่ยวันนี้พลาดได้ไง
เขายัง เขายัง
หายเขาเลย
มือไม่ว่าง อันนี้วิดีโอพี่เปลี่ยนท่าได้เลย
เปลี่ยน
เห็นไหมเปลี่ยนท่าได้เลย
เปลี่ยนมุม
อืมเอ้ยท่าซ้ำนะ
เนี่ยทางโค้งเนี่ยมายืนกันเนี่ยเนี่ยยืนกันเนี่ยโค้งๆเนี่ยกระจายกระจายมัน
ไม่มีพร็อพนะ
นี่จะถ่ายคู่กันสองคนนะได้เลยหนึ่งสองนี่เด็กในคาถา
หนึ่งนะคะให้มันรู้บ้าง
เคยมาไหมเนี่ย
เคยมาครั้งหนึ่งค่ะ
เคยมาครั้งแต่จำไม่ได้ เคยเคยมาครั้งแต่นานมาก
ถ่ายให้เม้งด้วย
ถ่ายให้
เออได้ได้
ขึ้นไปข้างบนได้ป่ะ
ขึ้นไหวป่ะขึ้นไหวจะถอยให้
อากาศดีอากาศ
อากาศดีค่ะ
ยืนนี่ก็ได้เยอะหมูจริงยาว
เหมือนอยู่เดนมาร์กไหมเหมือนเออไอแลนด์ไอแลนด์
เนี่ย
โอ้โหนี่
ไกด์ส่วนตัวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โห
อันนี้เป็น private guide นะ
โอ้โห พ่อไม่ต้องทำหน้าที่เลยวันนี้
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวพอคาเฟ่เดี๋ยวบทตด
ชื่อ
ตกนะ
ชื่อเออมี
วันหน้ามาอย่าลืมพกขนมปังมาด้วยนะ
โอ้วิวน้ำตกนะ
แล้วก็มีที่พักด้วย
ใช่ใช่ใช่
เอาระวังเขากำลังสร้างที่
เอาลงไปถ่ายรูปลงไปถ่ายรูป
สร้างที่พักเหมือนอยู่กลางทะเลทรายนะอยู่ถ่ายรูปได้เลย
แล้วก็ลงหมูดิ
โอ้โหปลาคาร์ฟเพียบนะฮะเป็นไงครับ เป็นไงครับ
สวยมากเลยครับ
สวยมากครับ สู้ที่ไอร์แลนด์ได้ไหมฮะ
โอ้ยพอได้พอได้
อากาศอากาศอากาศ
พอยู่ สู้ไม่ได้อากาศไอร์แลนด์ดีกว่าครับเย็นฉ่ำ
Thank you. บรรยากาศสวยมากนะครับ มีน้ำตกที่มนุษย์สร้างขึ้นมา น่าจะมีโรงแรมพัก แต่ตรงนี้คือคาเฟ่ร้านกาแฟนะฮะ